เปิดสัมภาษณ์ท่านอ้นท่านอ่อง หวังกลับไทยอีกครั้งพร้อมพี่น้องและครอบครัวค่ะ จาก สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วาสนานานุ่วม ผู้สื่อข่าวชื่อดังได้เผยแพร่คลิปวิดีโอและสัมภาษณ์ท่านอ้น วัชรเรศรวิวัชรวงศ์ และท่านอ่องนายแพทย์จักรีวัชรวิวัชรวงศ์ พระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ สิบ ขณะเดินทางมาที่สนามบินสุวรรณภูมิเพื่อกลับประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ โดยท่านอ้นท่านอ่องถึงกระเป๋าเข้ามาแล้วยกมือไหว้สวัสดีทุกคนและกล่าวขอบคุณที่มาส่ง และต้องขอโทษด้วยที่มาดึกหน่อย ทุกคนอาจจะง่วงในสัปดาห์นี้ ค่อนข้างยุ่งเหยิง ผมมา เจ็ดถึงแปด วัน น้องก็มา สามถึงสี่ วัน ก็เป็นอาทิตย์ที่ผ่านไปเร็วมากค่ะ มีหลายอย่างที่อยากทำ อยากเติมเต็มให้ แต่เวลาก็มีน้อย ตั้งแต่มาประเทศไทยคราวนี้ได้รับความอบอุ่นจากทุกคนที่พบเจอ ได้เจอคนไทยที่หลากหลาย ได้คุยกับเขาค่อนข้างใกล้ชิดและเรียนรู้วิถีชีวิตหลายอย่าง เกี่ยวกับเพื่อนชาวไทยในประเทศนี้ หลังจากที่ได้จากไปนานก็ได้เติมเต็มในหัวใจ อะไรที่เป็นช่องโหว่ในหัวใจก็เติมเข้ามาให้เต็ม เป็นความรู้สึกที่ดีอย่างมากค่ะ ซึ่งชัดเจนว่าประเทศไทยในวันนี้กับประเทศไทยเมื่อ ยี่สิบเจ็ด ปีที่แล้วแตกต่างกัน อะไรอยู่ในความทรงจำของผมตอนเด็ก หลายสิ่งอาจไม่อยู่แล้วและมีอะไรใหม่ๆเข้ามาแทน แต่ไม่ได้แปลว่าเมืองไทยดีขึ้นหรือแย่ลง แต่แค่เปลี่ยนไป ผมแค่หวังว่าประเทศไทยจะเป็นประเทศที่มีแต่ความหวัง เคารพซึ่งกันและกัน ให้เกียรติซึ่งกันและกัน จงฟังซึ่งกันและกันค่ะ ไม่ว่าเราจะเป็นใครก็ตาม แต่เมื่อเราเป็นคนไทย เป็นเพื่อนพี่น้องด้วยกัน ก็น่าจะให้เกียรติซึ่งกันและกัน ฟังซึ่งกันและกัน และมีความรักซึ่งกันและกันค่ะ ถ้าผิดใจก็แค่ขออโหสิกรรมให้กันและเข้าใจกันค่ะ ขอให้รักกันสามัคคีกันและหวังว่าจะได้มาใหม่ในเร็วๆนี้ค่ะ